รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
TV Guide
What when who where why จะทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไรขอบฟ้ากว้างใหญ่สักแค่ไหน ให้เธอกับฉันก้าวไปพร้อมกัน
หากผลของคำพิพากษาไม่เป็นอย่างที่คิด สิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้คือการเจรจา กรมบังคับคดีจึงได้จัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อช่วยระงับหรือยุติข้อพิพาทโดยมีคนกลางที่เรียกว่าผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยหาทางออกให้ทั้งสองฝ่าย สะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ได้ข้อยุติอย่างที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจ กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม
ให้เธอกับฉันก้าวไป
AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับบรรยากาศเย็นๆ สบายๆนะครับ กับรายการ
TV Guide รายการเด็ดๆโดนๆทันสมัยเอาใจคนอินเทรนด์ค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาพักที่โรงแรมที่มีชื่อว่าพายรีสอร์ทครับ นอกจากจะเป็นโรงแรมยังเป็นอะไรอีกคะ
สกีนั่นเองค่ะ เพราะคนเกาหลีเนี่ยจะชอบมาเล่นสกีทุกฤดูหนาวเลยค่ะ เดี๋ยวมิล่าจะต้องพาเพื่อนๆไปเล่นแน่นอน แต่สำหรับตอนนี้เราไปดูห้องกันก่อนค่ะ
ครับ
ไพรีสอร์ทอยู่ในเขตยงอินเมืองซูวอนค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงจากโซล ห้องพักของที่นี่เป็นห้องพักสไตล์ออนโดลหรือห้องนอนแบบนอนพื้นสไตล์เกาหลี ภายในจัดสรรพื้นที่เป็นสัดส่วนสะดวกสบายมากๆค่ะ
โอ้โห ที่พักที่นี่นี่วิวสวยสุดยอดเลยนะคะ อยู่ติดกับลานสกีเลย
นอกจากลานสกีแล้ว ทัศนียภาพของทิวเขาที่แวดล้อมอยู่ก็สวยงามมากๆค่ะ ช่างเหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆค่ะ
Yes, we ready to go. 차갑게 더 차갑게 말을 해봐. 날 떠날 수 있다.
และตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเล่นสกีกันค่ะ การเล่นสกีครั้งแรกของมิลาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ต้องครับ ใช่ครับในเมื่อตอนนี้เนี่ยชุดพร้อมอุปกรณ์พร้อมคนก็พร้อมจะรออะไรล่ะ ไปเลย
ไปกันเลย
둘이 breaking now.
สำหรับมือใหม่หัดสกีอย่างมิราก็ต้องทำความเข้าใจกับกีฬาชนิดนี้ก่อนค่ะ เมื่อเข้าใจทักษะเบื้องต้นแล้วก็ถึงเวลาไปลุยกันเลย
Tell me why, why, why 너만 원하고 있잖아. No bye, bye, bye. 그런 슬픈 말은 하지 마. I can try, try, try. 다시 돌아온다면.
ช่วงคืออัปเดต ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับงานช้าง Drinking Water Present ซงจุงกิ First Asia Tour Fan Meeting in Thailand 2012 Chill and Love Asia Tour Fan Meeting ครั้งแรก และประเทศแรกของซงจุงกิ นักแสดงหนุ่มหน้าใสมากความสามารถ ที่โด่งดังในบ้านเราจากผลงานเรื่องซงคยอนควาน Schedule บัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่น และ TV Guide ก็ไม่พลาดที่จะนำภาพบรรยากาศสนุกสนานมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ
และตอนนี้นะคะมิล่าก็อยู่ในงาน fan meeting ของซงจุงกีนั่นเองค่ะ และภาพบรรยากาศรอบๆตัวมิล่านี้นะคะ ก็คือบรรยากาศของแฟนๆที่มาเฝ้ารอที่จะได้เจอกับซงจุงกิค่ะ
โดยในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 28 เมษายน 2555 หนุ่มคนนี้ได้ทำให้ช่วงเวลา 2 ชั่วโมงเศษณ Royal Paragon Hall ศูนย์การค้าสยามพารากอน กลายเป็นความประทับใจอันไม่รู้ลืม ทั้งการเล่นเกม แจกของรางวัลพร้อมลายเซ็น และอีกหลากหลายกิจกรรมค่ะ
หากผลของคำพิพากษาไม่เป็นอย่างที่คิด สิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้คือการเจรจา กรมบังคับคดีจึงได้จัดตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อช่วยระงับหรือยุติข้อพิพาทโดยมีคนกลางที่เรียกว่าผู้ไกล่เกลี่ยเข้ามาช่วยหาทางออกให้ทั้งสองฝ่าย สะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายได้ข้อยุติอย่างที่ทั้งสองฝ่ายพึงพอใจ กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรม
โอ้โห วันนี้นะคะเราทั้งเหนื่อยสุดๆแหละก็สนุกมากๆเหมือนกันค่ะ
แต่วันนี้เสียดายหมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกับรายการ
ค่ะ ทีวีไกด์รายการเด็ดๆโดนๆเอาใจคนอินเทรนด์ทุกเย็นวันอาทิตย์ทางททบ5ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่อ
รอด้วย